สวัสดีลูกค้านะคะ วันนี้พบกับมิ้นเพชรยนต์เช่นเดิมค่ะ วันนี้มิ้นอยู่ที่สำนักงานสาขาที่ 3 ถนนสุวินทวงศ์ 46 นะคะ วันนี้มาอัปเดตรถเก๋งเล็กกันบ้างนะคะ ในโซนของตัวรถเก๋งนะคะซีดาน 4 ประตูนะคะจากค่ายโตโยต้านั่นเอง วันนี้มิ้นมีรถเจ้าตัว Toyota Altis นะคะ 1.8 ตัว Hybrid High ตัวท็อปสุดของรุ่นนะคะของตัว Hybrid แล้วนะคะ ตัวนี้นะคะท็อปสุดของตารางเลยนะคะเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีกับปี 2020 นะคะ ตัวท็อปนะคะสีดำนะคะคันนี้เพิ่งเข้ามานะคะราคาอยู่ที่ 559,000 บาทเท่านั้นเอง ใครสนใจนะคะอยากดูรายละเอียดคันนี้เพิ่มเติมนะคะลูกค้ากดติดตามทักแชทหามินได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0824692496 ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะลูกค้าบอกเลยว่าเป็นรถหน่วยงานปลดระวางมานะคะ เลขไมล์นะคะอยู่ประมาณ 110,000 โลเท่านั้นเองนะคะ มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็รายละเอียดภายนอกภายในของตัวรถคันนี้กันบ้างดีกว่านะคะ คันนี้นะคะลูกค้าอย่างที่ลูกค้าได้เห็นนะคะ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามานะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพแต่อย่างใดนะคะลูกค้าได้เห็นรถเดิมๆนะคะ สภาพเดิมๆเลย ตัวนี้นะคะเป็นกุญแจ keyless นะคะ แบบนี้มีกุญแจสำรองให้นะคะ2ดอกนะคะ ตัวนี้ตัวจริง 1 ดอก แล้วก็กุญแจสำรอง 1 ดอกเนี่ยลูกค้าไฟหน้านะคะ ลูกค้าตัวนี้เนี่ยได้เปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้ว ถ้าเป็นรถที่ปี 2020 ของตัว Altis นะคะ ลูกค้าจะเปลี่ยนโฉมนะคะ ด้านหน้ามาให้นะคะ ไฟ LED นะคะ ไฟ light guiding มีมาให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านในนะคะ ด้านใน ของตัวไฟจะเล่นลวดลายเป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะ สีฟ้าทั้งตัวโลโก้แล้วก็ตัวไฟนะคะ นี่แสดงให้เห็นถึงสัญลักษณ์ของตัวไฮบริดนั่นเองนะคะ ดีไซน์ลูกเล่นนะคะ ดูสปอร์ตมากขึ้นนะคะลูกค้าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับ คิ้วของตัวโคมไฟนะคะที่เป็นโครเมียมนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจังด้านหน้านะคะ ลูกค้าจะดีไซน์ให้เป็นสปอร์ตมากขึ้นนะคะ มาพร้อมกับดีไซน์ของตัวด้านหน้าที่ ออกแบบมาให้เป็นสีดำทั้งสิ้นเลย ตัดเข้ากับตัวรถนะคะสนใจคันนี้นะคะ ลูกค้าเข้ามาดูตัวรถเพิ่มเติมได้นะคะ ฝากระโปรงลวดลายเส้นสายรายละเอียดนะคะ เดิมๆเลยนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยกระแทกของตัวรถเลยล้อแม็กมากับตัวรถเช่นเดียวกันลูกค้าคันนี้นะแม็กสวยมากนี่นะคะแม็กเป็นลายขอบ 18 แบบนี้นะคะสี two-tone ปัดเงานะคะ มาพร้อมกับตัวโลโก้ไฮบริดของตัวรถนั่นเองนะคะ ในส่วนของด้านข้างของตัวรถนะคะ ลูกค้านี่ให้ลูกค้าได้เห็น บอดี้โครงสร้างรถแบบเดิมๆแบบนี้นะคะ สภาพสวยเลย ในส่วนของกระจกปรับไฟฟ้ามาพร้อมสัญญาณเตือนให้นะคะ ไฟเตือนด้านข้างนะคะที่เตือนมุมอับนะคะของตัวประตูมีให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของที่เปิดประตูเป็นแบบโครเมียมนะคะ พร้อมกับตัวสัญญาณจับ keyless นั่นเอง มาดูในส่วนภายในตัวรถนะคะคันนี้นะคะ สวยมากลูกค้านี่ตัวท็อปสุดนะคะเบาะได้เป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายตะเข็บด้วยสีเงินแบบนี้นะคะ ทั้งคันเลยนะคะก็จะเล่นลวดลายดีไซน์ของตัวรถนะคะ ค่อนข้างที่จะสวยนะคะ เบาะก็จะมีดีไซน์เพิ่มเติมเข้ามานะคะ ในส่วนของตรงกลางนะคะ ก็ มีที่ระบายความร้อนนะคะ ให้กับลูกค้านะคะที่ นั่งนะคะ ลูกค้าให้มีความสบายแล้วก็ สะดวกสบายมากขึ้นนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะปรับไฟฟ้ามาให้คู่หน้านะคะ ปรับได้ 8 ทิศทาง 4 ทิศทางด้านคนนั่งข้างๆเนาะแล้วก็ในส่วนของพวงมาลัย multifunction อยู่แล้วนะคะ หน้าจอกลางนะคะขนาดใหญ่แบบสัมผัสเชื่อมต่อในส่วนของตัว ดูเส้นทางดู map ได้เลยนะคะ กล้องถอยหลังกล้อง 360 องศาครบเลยแอร์แบ็ก8ใบจัดไปนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของเกียร์ได้เป็นเกียร์แบบออโต้นะคะมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold เลยนะคะคันนี้โครงสร้างรถสวยนะคะเดี๋ยวมีการตรวจโครงสร้างตัวรถให้นะคะ มีใบ cer การันตีให้ลูกค้านะคะ ทุกคันเลยที่ออกรถกับเพชรยนต์นะคะ เราก็จะมีหน่วยงานข้างนอกนะคะ มาตรวจนะคะ โครงสร้างของตัวรถให้อีกนะคะ 274 รายการ พร้อมกับใบ cer การันตีให้กับคุณลูกค้านะคะว่ารถที่เพชรยนต์นะคะ เราคัดสรร รถสวยคุณภาพเกรด A นะคะ การันตีเรื่องไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะคะ ลูกค้านี่ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็มีแอร์ด้านหลังแยกมานะคะ ที่พักแขนที่วางแก้วน้ำด้านหลัง สภาพของตัวเบาะเนี่ยลูกค้าตึงๆแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามีการเก็บงานให้เพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการสปาเบาะขัดสีขัดเงานะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คระบบทุกอย่างให้ลูกค้านะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเป็นแบตเตอรี่นะคะ ให้หมดเลย ในส่วนของด้านหลังตัวรถนะคะ มาดูในส่วนของด้านท้ายนี่นะคะ ไฟ LED ไฟถอยนะคะ ไฟเลี้ยว ไฟสปอตไลท์ด้านหลังนะคะ พร้อมใช้งานนะคะคันนี้เซ็นเซอร์จัดมาให้รอบคันนะคะ ด้านหลัง2นะคะไฟทับทิม สเกิร์ตด้านหลังนะคะ อยู่ในลักษณะที่สวยนะคะ คันนี้ถือว่าเป็นรถที่หน่วยงานปลดระวางมานะคะ ลูกค้าสวยเลยนะคะ ด้านหลังกล้องถอยหลังมีครบนะคันนี้นะคะ แล้วก็โลโก้ของตัวรถก็ได้เป็นสีน้ำเงินเช่นเดียวกันนะคะ มาพร้อมกับด้านท้ายนะคะ ที่ระบุตัวของตัวไฮบริดมาให้นั่นเองนะคะ สัญลักษณ์ตรงนี้ก็คือเป็นรถที่ใช้ในกึ่งไฟฟ้าแล้วก็น้ำมัน ตัวนี้รองรับน้ำมันเบนซินนะคะลูกค้ากับเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีนะคะ ที่จัดมาให้ลูกค้าใครสนใจคันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอน ราคาขาย 559,000 บาทเท่านั้นเองลูกค้า ผ่อนสบายๆนะคะ เครดิตดีจัดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นประมาณ 10,000 บาทนะคะ ตลอดอายุสัญญานะคะ หรือใครอยากเข้ามาทดลองขับ หรือมาดูข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก่อนที่จะ จัดไฟแนนซ์หรือว่าซื้อไปนี่ลูกค้าสามารถเข้ามาได้นะ ตัวนี้นี่คือเห็นไหมคะ ระบบ safety จัดมาให้เต็มเลย Cruise Control มีให้นะคะ ระบบในตัวของพวงมาลัยนะคะ สามารถที่จะรับซ้ายวางซ้ายนะคะควบคุมเสียงได้เลย ระบบกระจกนะคะเป็น central lock ระบบด้านข้างของตัวรถเป็น central lock ทั้งหมดเลยนี่นะคะ ใครสนใจนะคะ ดูรายละเอียดคันนี้เพิ่มเติมนะคะ ลูกค้ากดติดตามนะคะ โทรเบอร์โดยตรงหามินได้เลยที่เบอร์ 0824692496 ได้ตลอดเวลานะคะ หรือลูกค้าจะ add มาที่เบอร์ 082 ที่มิ้นแจ้งไว้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวมิ้นขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่ามิ้นจะพาไปดูรถรุ่นไหนที่เข้ามานะคะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ